สวัสดีค่ะ วันนี้ CV after work ค่ะ นำเสนอ 10 ข้อคิดจากหนังสือ มิจฉาชีพ โดยสุบุญเลี้ยง ข้อที่ 1 หลายครั้งการถูกโกงของเราไม่ได้เกิดจากคนที่เราไม่รู้จัก แต่เกิดจากคนที่เราสนิทค่ะ 2. เราต้องตั้งคำถามอยู่เสมอว่าสิ่งที่คนพูดเพื่อขอประโยชน์จากเรานั้นมีความเป็นจริงมากหรือน้อยเพียงใด 3. ให้ระวังมากๆกับอะไรที่มันจะดูดีเกินจริง 4. ความใจอ่อนเป็นต้นเหตุของความเสียหาย 5. ความโลภอาจจะทำให้เราหลงกลและตัดสินใจผิดพลาด 6. เราควรมีจุดที่เรียกว่าพอในการให้ความช่วยเหลือคน เพราะถ้าถึงจุดนั้นแล้วเราต้องใจแข็งไม่ยอมอีกต่อไป 7. การใช้เหตุผลเรื่องลูก พ่อ แม่ หรือสุขภาพมาหลอกขอเงิน เป็นสิ่งที่มักจะทำให้คนใจอ่อนได้มากที่สุดนะคะ 8. เราไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือทุกเรื่องกับทุกคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามค่ะ 9. บางทีการหยุดยั้งการขอ หรือการหลอกลวงที่ได้ผลดีที่สุด ก็คือการตัดการติดต่อจากคนคนนั้นโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะคนที่เราไม่รู้จัก 10. ถ้าอยากให้เพื่อนยืมเงิน ลองคิดว่าเงินจำนวนเท่าไหร่ที่เราจะยอมเสียไปได้ เพราะหลายครั้งคนที่ยืมเงินเราก็ไม่มีความสามารถในการคืนเงินเราค่ะ ดังนั้นเราควรมีสติในความไม่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงเรานะคะ วันนี้ CV after work ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เราจะพัฒนาตนอยู่เรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย